สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการหมาเล่าค่ะ ค่ะหลังจากที่เราเล่าใน อี พี ที่หนึ่งไปแล้วว่า segment ของรถเทสลาเนี่ยมีประเภทไหนบ้าง แล้วเหมาะกับไลฟ์สไตล์แบบไหนบ้างนะคะ อี พี ที่สองเนี่ยเราก็เล่าให้ทุกท่านฟังแล้วนะคะ ว่าการจองและขั้นตอนของการรับรถเทสลาเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้าง ใน อี พี นี้ค่ะ อี พี ที่สาม เราจะมาเล่ากันว่า ถ้าเรามีรถเทสลาแล้วก็เราได้รับรถเทสลามาแล้วเนี่ยเราจะติดของแต่งอะไรบ้างเข้าไปในรถเทสลาเรานะคะ ค่ะนะในเมืองไทยเนี่ยก็จะมีจำหน่ายโมเดลสามกับโมเดล Y ในเมืองไทยนะคะ หนูเนี่ยได้รับรถมาแล้วเนี่ยรถเนี่ยค่อนข้างมินิมอลมากเลย อยากจะสอบถามนะว่าหนูควรที่จะแต่งของแต่งเพิ่มหรือว่าแบบเดิมๆดีกว่าคะ
โอเคนะครับ ในการที่เรารับรถมาเนี่ยจะมีผู้ใช้รถอยู่สองประเภทหนึ่งก็คือไม่แต่งเลยเดิมๆดีที่สุดนะครับสองก็คือขับเดิมๆยอมเดินดีกว่า นะครับก็จะแบ่งคนเป็นสองประเภท คนที่แบบเดิมๆเราเราจะไม่พูดถึงละเพราะว่าใน
อืม
อี พี นี้เราจะมาดูว่าของแต่ง
อืม
สำหรับโมเดลสามโมเดล Y อะไรควรอะไรไม่ควรยังไงก็แล้วแต่นะครับซึ่งใน
อืม
อี พี นี้ผมกับน้องเจนะครับก็จะให้ความรู้ว่า ของแต่งเนี่ย มันมีข้อดีข้อเสียยังไง
อืม
นะครับแล้วอันไหน จะแต่งหรือจะไม่แต่งอันนี้ผมต้องบอกก่อนว่าเป็นวิจารณญาณของ
แต่ละบุคคล
แต่ละบุคคลเอง
อืม
นะครับซึ่ง เอาเรามาพูดถึงคนที่ต้องการที่จะแต่งรถแหละ
อืม
อีกมันก็ไปแต่งที่ ภายนอก
ค่ะ
กับของแต่งที่อยู่ภายในเราจะเอาไหนก่อนดีเอา
อืม
นอกหรือภายในรถก่อนดี ให้น้องเจเลือกก่อนเพราะมันจะเยอะมาก อี พี นี้น่าจะยาวพอสมควร
อืม นั่นหนูขอเป็นของแต่งภายในก่อนดีกว่าค่ะ
ภายในนะครับภายในเนี่ยสิ่งที่คนส่วนใหญ่ใช้กันเลย
อือฮึ
หนึ่งคือพรม
อ่า
พรมที่วางนะครับอาจจะเป็นพรมแบบ ที ดี แบบ ที พี ยู แบบอะไรก็ไม่รู้อะมันเป็นยางเนี่ยครับที่กันน้ำกันอะไรอย่างนี้ซึ่งแต่บางคนก็ไม่ได้ใช้บางคนก็ใช้พรมแบบเก็บฝุ่นบางคนก็ใช้พรมแบบเหมือนหนังปิดรอบอันนี้ก็แล้วแต่ว่า
อือฮึ อืม อืม
ใครชอบแบบไหน
อือฮึ
คงบอกไม่ได้นะครับแต่ว่าอันแรกเลยเนี่ยคือพรมนะครับ
อืม ค่ะ
ข้อดีของมันก็คือกันเปื้อนกัน
อืม
อ่าแต่ข้อเสียของมันมันก็คือตัวมันก็เปื้อนอยู่ดี
อ่ะฮะ
อ่าคือเราเราจะเห็นว่าพรมบางอย่างเนี่ย มันตัวมันเปื้อนอ่ะโอเคครับแต่พรมบางอย่างเนี่ยมันเก็บฝุ่นไว้กับตัวเอง
อืม
อ่ามันเก็บฝุ่นไว้กับตัวเองแล้วฝุ่นมันก็จะอยู่ภายในห้องโดยสารนั่นแหละ
อืม
นะครับผมก็จะไม่ค่อยแนะนำพรมพวกนั้นนะเราจะแนะนำพรมที่อย่างน้อยมันไม่เก็บฝุ่นกันน้ำเพราะว่าโดยวิสัยของคนไทยเราเนี่ยมักจะชอบ
อืม
เอาของกิน
ขึ้นมาในรถ
ขึ้นมารถใช่แล้วก็หก นะครับเลอะกันไปหมดที่ที่ทำทำมานะครับก็มีกาแฟหกใส่เบาะอย่างเงี้ยก็จะต้องลื้อลื้อกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม อืม
พรมก็เลยเป็นต้องเรียกว่าเป็น option ที่กึ่งจำเป็นแล้วกันนะครับที่จะใส่อันนี้ก็คืออย่างแรก
อืม ค่ะ
สองนะครับซึ่งชิ้นเนี้ยต้องบอกว่า ร้อยละ เก้าสิบเก้าจุด เก้าเลยก็ได้
อืม
ฟิล์มกรองแสง
อ๋อฟิล์มกรองแสง
นะครับติดไหมรถน้องเจติดไหม
ติดค่ะ
ติดนะครับฟิล์มกรองแสงซึ่งปัจจุบันก็แบ่งนะครับแบ่ง หลายยี่ห้อหลายเกรดนะครับซึ่งจริงแล้วเนี่ยฟิล์มกรองแสงเนี่ยก็อยากจะแบ่งให้ง่ายๆคือ
อือฮึ อือฮึ
มันมีประเภทที่ผสมโลหะหนัก
อือฮึ
กับฟิล์มที่ไม่ผสมโลหะหนัก
ค่ะ
แต่เนี้ยมันต่างกันยังไง อ่าฟิล์มที่ผสมโลหะหนักเราจะเห็นว่ามันจะผสมประหลอด
อือฮึ
เรามองจากด้านนอกมันจะสะท้อน
ค่ะ
เรียกว่ามองไม่เห็นข้างในเลยแหละแต่ฟิล์มที่ผสมโลหะหนักเนี่ยมันก็จะกันความร้อนได้ดีแต่ข้อเสียของมันคือ
อือฮึ ความร้อนได้ดี
พวกที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์อะสัญญาณมันจะผ่านไม่ได้
อืม
เช่น Easy Pass
ค่ะ
บัตรเข้าหมู่บ้านอะไรพวกเนี้ยมันจะผ่านไม่ได้เราก็อาจจะต้องจอดแล้วก็เอาลดกระจกลง
อืม อืม
ซึ่งปัจจุบันเนี่ยคนก็ไม่ค่อยนิยมใช้ละ
อือฮึ
กับฟิล์มอีกแบบหนึ่งที่ไม่ผสมโลหะหนักก็ใช้กันมากขึ้นนะครับก็จะมีเลือกความเข้ม ของสี
อืม
ก็แล้วแต่ชอบอีกเหมือนกัน
อือฮึ
นะครับบางคนเนี่ย ชอบเข้มมาก
อือฮึ
ต้องการความเป็นส่วนตัวสูงเอาไว้ขนยาอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่ารับใครไปเที่ยวอ่า
ค่ะ เออ
โดยที่จะได้มองข้างนอกมาไม่เห็นอาจจะใช้เข้มหน่อยบางคนก็อาจจะใช้แบบใสหน่อย
อืม ค่ะ อืม
อ่าเพราะว่าหน้าฉันสวยเบาะฉันขาวอ่าก็จะกันโชว์ว่าเบาะขาวอ่า
<laughs> อ๋อ อืม
ก็อันเนี้ยก็จะใช้แบบใสหน่อย
อืม
นะครับซึ่งแต่แต่จริงๆแล้วอันเนี้ยล้อเล่นนะครับจริงๆแล้วก็คือ มืดเนี่ยเวลาขับกลางคืนจะลำบากนิดนึง
อือฮึ
อ่า ใครใครที่เคยใช้รถน้ำมันจะรู้ว่ากลางคืนเวลาถอยหรือเวลาเลี้ยวเข้ามันจะลำบาก
อือฮึค่ะ
แต่ว่าก็ไม่ได้เกิดขึ้นกับเทสลาใครที่ใช้เทสลาจนชินแล้วรู้สึกว่า
อืม
ติดร้อยก็ได้อย่าแปดสิบเลยติดร้อยก็ได้เพราะว่าฉันก็ไม่เคยใช้กระจกข้าง
อืม อืม
ฉันก็ไม่เคยใช้กระจกหลังเพราะฉันใช้กล้อง
อืม อ๋อดูกล้องอย่างเดียว
ที่อยู่ในรถอ่าเราจะสังเกตไม่รู้น้องเจเดี๋ยวนี้ใช้กระจกมองข้างไหม
หนูชอบมองค่ะชอบมองกระจก
ยังใช้ ยังโบราณอยู่ <laughs> ยังโบราณอยู่ นะ
หนูคิดว่ามองกระจกแล้วมันดูแม่นยำมากกว่า
บางมุมกระจกมันไม่ตอบสนองอ่ะ
อืม
อ่าอย่างอย่างน้าเนี่ยตอนเนี้ยถอยรถเนี่ยต้องบอกว่า ลดราคาลดลงได้ไหมเอากระจกข้างออกเนี่ยจริงๆมันผิดกฎหมายอ่าผิดกฎจราจรนะแต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้ใช้
โอ้ ค่ะ
แทบไม่ได้ใช้เลยแม้กระทั่งตอนที่จะเปลี่ยนเลนตีไฟเลี้ยวปั๊บกล้องก็
อืม ขึ้น
ขึ้นอ่าก็เลยไม่ได้ใช้เลยกระจกมองหลังใช้ไหม
อืม อืม
ก็ไม่ได้ใช้อีกเพราะว่าเวลาถอยหลังก็จะมีกล้องหลัง
อืม อืม
ซึ่งปัจจุบันเนี้ยรำคาญมากๆเพราะว่าเวลาขับรถทางไกลเนี่ย ข้างหลังตีไฟสูงมันจะสะท้อนกับกระจกอ่าแล้วก็เข้าตานะครับอันนี้เรื่องของฟิล์มก็
อืม กระจกอืม อืม อืม
ผ่านไปเดี๋ยวจะออกทะเลซะ นะครับอย่างที่สามนะครับก็คือม่านไฟฟ้า หรือม่านมือ
อืม อืม
อย่างที่เรารู้กันว่าใช่ม่านที่ติดบนหลังคาไม่ใช่ม่านไม่ใช่ม่านรูดแล้วเลี้ยวปุ๊บแล้วดึงอันนั้นไม่ใช่อันนี้ม่าน
ม่านที่ติดบนหลังคา อ่า
ที่อยู่บนหลังคา
หลังคา อืม
นะครับ ก็หลายๆคนเนี่ยต้องบอกว่า เมืองไทยเป็นเมืองร้อนขับรถไปแล้วก็หัวก็จะร้อนนะครับก็จะติดม่านกัน
อืม ร้อน อืม
ม่านจะแบ่งเป็นสองประเภท
อืม
ใหญ่ๆก็คือม่านมือใช้มือดึง
อืม
ม่านไฟฟ้าแล้วก็อ๋อไม่ใช่สิเออม่านมือกับม่านไฟฟ้าแล้วก็จะมีม่านก็มือแหละแต่มันไม่เปิดปิดละคือแปะทึบไปเลย
อืม อ๋อ
นะครับก็ปัจจุบันนี้ก็มีหลากหลายรูปแบบเนาะ
อืม
ก็ ส่วนตัวส่วนตัวนะครับ
อืม
ไม่ใช้
อืม
ไม่ติดม่านเลย
อืม
อ่าสาเหตุที่ไม่ติดเพราะว่าจริงๆแล้วนะครับเวลาที่เรานั่งมันอยู่ที่การเซตท่านั่งของเรา
อืม
ถ้าผู้หญิงส่วนใหญ่จะทนไม่ได้ เพราะว่าเราจะเลื่อนเบาะขึ้นสูง เพราะเขาต้องการทัศนวิสัยที่มองให้เห็น
อืม
หน้ารถอ่าแต่ถ้าคนที่ใช้รถชินแล้วรู้สึกว่ามันกะได้อ่าเราก็นั่งต่ำนั่ง
ข้างหน้าอืม กะระยะได้
กึ่งโซฟาแหละนั่งสบายๆและยิ่งนั่งต่ำเอนเบาะ
อืม อืม อืม
หัวก็ยิ่งห่างจาก
กระจกด้านบน
หลังคาใช่ใช่อย่างผมเนี่ยสูงประมาณร้อย หกสิบกว่ากว่า กว่าไปเกือบยี่สิบเซน นะก็นั่งอย่างเงี้ยก็ยังยังห่างจากหลังคาประมาณคืบหนึ่ง
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยไม่รู้สึกว่า
มันร้อนอืม
ร้อนอ่าเราก็เลยไม่ได้ไม่ได้ติดนะครับ
อ่า
ตรงส่วนนี้ซึ่งข้อดีข้อเสียของม่านสองอันน่ะ
อืม
มันก็แตกต่างกันอีกม่านมือประหยัดถูกประกันไม่หลุด
อืม ค่ะ ไม่หลุดแน่นอน
อ่าจะบอกไม่หลุดก็ไม่ใช่นะ
อืม
หลุดนะครับ
จุดส่วนไหนคะ
หลุดส่วนที่รื้อ สมมติตอนที่เรารื้อขึ้นไปติดอ่ะแล้วเราไปดึงหลังคาหรือดึงกิ๊บ
อือฮึ อ่า
จนหลุดหรือแตกหัก
ค่ะ
ประกันอันนั้นไม่รับผิดชอบอยู่แล้ว
อืม
ถูกไหมครับไม่ว่ายี่ห้อไหนก็ไม่รับผิดชอบอะของประกอบมาดีๆดึงเปาะหักแล้วก็บอกว่าฉันเคลมก็คงไม่ได้นะครับอันนั้นก็บอกก่อนว่ามันมีส่วนที่หลุดแต่ว่ามันก็เป็นส่วนที่เล็กน้อยบอกว่ากิ๊บตัวหนึ่งก็ไม่กี่บาทหรอกนะฮะก็ก็มีแค่นี้ในส่วนของม่านม่านมือแต่มันก็จะมีข้อเสียเพราะว่าม่านมือมันทำให้หนักมากไม่ได้มันจะต้องทำให้ลื่นเพื่อที่จะดึงเปิดปิดนึกออกไหมฮะดึงเปิดปิดอ่ะเราคงไม่แบบโอ้โหมาปุ๊บอ่ะอย่างเงี้ย
อ่า อือฮึ อือฮึ ม่านมือ อืม อืม อืม
อ่ะถ้าแบบสามารถถ้าต้องใช้สองมือดึงอย่างเงี้ยปั๊บเนี่ย
อืม
โอเคอันนี้เราก็จะเข้า training แล้วเราเป็นกล้ามเนื้อ triceps แล้วใช้ไปเรื่อยกล้ามเนื้อ
<laughs>
triceps ก็จะแข็งแรง
อ่า
เพราะด้วยความที่มันเบานั่นแหละครับ
อืม
ใช้ไปเรื่อยมันจะมีเสียง
อ๋อ
เพราะว่ามันต้องเลื่อนได้นึกออกใช่ไหมถ้ามันไม่มีแผ่นซับเสียงอะเวลาที่เราเบรกหรือเวลาที่ออกตัวรถม่านมันก็จะ
อ๋อ
มีการขยับ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นกับ
อืมม่านมือ
ม่านมือ ในขณะที่ม่านไฟฟ้าปัญหาเนี้ยมันจะหายไป
อืม
นะครับเพราะว่ามันเป็นมอเตอร์เป็นเชือกดึงไว้ตลอด
อืม ค่ะ
อ่ามันไม่สามารถจะเปิดปิดเองได้
อืมอืม
แต่ข้อเสียของม่านไฟฟ้าคือมันจะต้องไปต่อเข้ากับไฟสิบสองโวลต์
อืม
ซึ่ง แต่ละยี่ห้อไม่เหมือนกันจะไปเอาไฟสิบสองโวลต์ที่ไหน
อืม อืม
ถ้าเราไปเอาไฟสิบสองโวลต์ที่เทสลาปล่อยไว้ให้แล้ว
อืม
ผมมองว่าส่วนตัวนะผมมองว่าตรงเนี้ยประกันก็ไม่น่าหลุด
อืม อืม
บางคนบอกประกันหลุดผมก็แบบอืมถ้าอย่างนั้นต้องบอกทางเทสลาว่าฉันไม่เอาพอร์ตสิบสองโวลต์
อืมให้เก็บไว้
คุณเออให้เก็บไว้เลยเพราะว่ามันมีพอร์ตให้ใช้ไฟสิบสองโวลต์แต่ถ้าใช้ไฟสิบสองโวลต์แล้วประกันหลุด
ค่ะ อืมจะมีไว้ทำไมอืม
จะมีไว้ทำไมใช่ไหมจะมีไว้ทำไมเออ
อืม
ก็ไม่ต้องมี อันนี้โดยส่วนตัวนะแต่ว่าในส่วนที่รื้อก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับรื้อตรงไหนถ้ามันเกิดแตกหักตรงนั้นก็ประกันก็ต้องหลุดกัน
อืม ค่ะ ก็ หลุดอืม
ว่ากันไปตามนั้นนะครับข้างในมีอะไรอีก
อืม ข้างใน
ข้างในฟิล์มม่านพรม
อืม
นะครับก็จะเป็นพวกของแต่งข้างในละอย่างเช่นจอ
อืม
จอนะครับ จอปรับเอ่อจอที่อยู่หน้าหน้าพวงมาลัยเพราะหลายคนไม่ชินกับการที่ขับแล้วจะต้องหันมองจอด้านซ้าย
ค่ะ อือฮึ
ก็เลยเอาจอเนี่ยมาติดที่คอพวงมาลัยเพิ่ม
เพิ่ม อ๋อ
นะครับเพิ่มมันก็มันก็สะดวกดีแหละบางจอก็มีกล้องหน้าให้ด้วยบางจอก็เป็น
อืม อืม
CarPlay
อืม
เป็น Android Auto อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืมอืม
ไม่รู้ว่าน้องเจได้ติดไหม
ไม่ได้ติดค่ะ
ไม่ติดอีกแล้ว ไม่ติดอีกแล้ว
<laughs>
นะซึ่ง option นี้ผมเคยติดแล้ว
อ๋อ
แล้วก็เอาออกแล้ว
อ๋อทำไมคะ
ย้ายมุม
ย้ายมุม
ก็ย้ายแล้ว
อืม
แล้วสุดท้ายก็เอาออกไปนะครับเพราะปัญหาหลักๆเลยเนี่ย
อืม
อันนี้เราเพิ่มเติมความรู้ของ Tesla ให้ซึ่ง อี พี นี้จะยาวนิดนึงนะครับ ยาวนิดนึงว่าต้องขอแรงคนตัดนะครับ น้องเจเขาจะเป็นคนตัดต่อนะครับ ว่าอาจจะต้องนั่งฟังเสียงน้ากันจนหลอนกันไปเลยทีเดียว
เออ
นะฮะเพราะว่าไอตัวจอเนี่ยครับเราเพิ่มความรู้ให้ระบบแอร์ของ Tesla เขาไม่ได้มีฟินแอร์สังเกตเราไม่สามารถปรับจอ
อือฮึ
Tesla
อ๋อ
ปรับไอตัวแอร์ของ Tesla ซ้ายขวาบนล่างโดยใช้มือจับได้
ซ้ายขวาบนล่าง
นึกออกไหมเราจะต้องปรับที่หน้าจอ
อ๋อปรับที่หน้าจอค่ะ
ใช่เพราะว่าระบบของ Tesla มันเป็นแบบนี้ครับ
อืม
เราจะเห็นช่องแอร์สองช่อง
อืม
ช่องแอร์หนึ่งอ่ะมันจะปล่อยมาในแนวเก้าสิบองศาคือปล่อยออกมานี้
อืมปล่อยอย่างนี้
อ่าส่วนอีกช่องหนึ่งอ่ะมันจะอยู่ตรงที่เป็นไม้มันจะปล่อยลมขึ้นมา
อือหือ
ขึ้นมาตรงๆเลย
อือหือ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเครื่องอ่ะมันจะบังคับไอ้ตัวใบเปิดปิดข้างหน้าให้ความแรงของลมเนี่ย ตามองศาเพื่อที่จะที่เราปรับที่หน้าจอลมที่มาด้านนี้กับลมที่ตรงขึ้นเวลาชนปุ๊บมันก็จะเฉียงอยากจะให้อยู่ในแนวไหนอ่ะ
อือหือ อืม อืม
ก็เปิดอันขึ้นมาตรงๆเนี่ยให้เบาหน่อยหรือแรงหน่อยเพื่อทำให้องศาของ
อืม ลมที่โผล่ออกมา
ลมแอร์ใช่ว่าเป่าตรงหน้าอกเป่าหน้าหรือเป่าหัว
อือหือ
อ่านะครับซึ่ง จอเนี่ยมันบังมิด
อ๋อ
มันบังใครที่บอกว่าจอไม่บังแอร์ผมบอกเลยนะครับโม้ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
แต่บังมากหรือน้อยซึ่งถ้าจอเล็กก็บังน้อยบางคนบอก นะจอเล็กมันไม่บัง มันบังครับถ้าคุณเลื่อนพวงมาลัยขึ้นบางคนตัวใหญ่ถูกไหมฮะขาใหญ่เราต้องเลื่อนพวงมาลัยขึ้นมาข้างบน
อ่า อืม อืม
จอที่มันอยู่ข้างล่างอ่ะมันก็ขึ้นมาข้างบนด้วยใช่
อืมมันก็ไป ทับกับ Airflow พอดี
ใช่มันก็ทับมันก็มันก็บังอยู่ดีนะครับสุดท้ายเราก็จะใช้งานไปรู้สึกว่า
อืม
มันร้อนอ่ะแล้วเมืองไทยร้อนเข้ามาฉันกำลังร้อนๆเลยฉันอยากได้ลม
อืม พัดหน้า
ช่วยอ่าทำไงดีครับติดจอก็ติดพัดลม ยู เอส บี สักสองตัว
เพิ่ม
มันก็ มันก็จะเหมือนรถสิบล้อที่เขามี
เออ
มีพัดลม
น่ารักดีค่ะมีติจอ
ก็ก็ถ้าชอบก็ได้ถ้าชอบก็ได้นะ
เอ้ยมีพัดลมเพิ่ม อืม
อันนั้นอ่าแล้วก็สองเนี่ยบางคนบอกเฮ้ยเนี่ยนะเขาแก้มาแล้วจอมีช่องลม
อ่า
เคยเห็นใช่ไหมฮะมีช่องลมซึ่งมันจะรวมลมที่มาจากแนว
อืม แนวเก้าสิบ
ราบ กับแนวตั้งเนี่ยมันรวมมาแล้วช่องมันออกแนวไหนครับมันออกแนวเก้าสิบ
อืมโอเค
มันจะเป่าหัวไหม
เพราะไม่เป่าเพราะว่าไม่มีตัวบังคับทิศทาง
มันก็ไม่เป่าอยู่ดีใช่มันไม่มีตัวบังคับทิศทางสุดท้ายมันก็ ก็ไม่ขึ้นอยู่ดี
อือหือ
อันนี้คือข้อเสียหลักๆของจอเลยยกเว้นจอที่ มันไปตั้งข้างบนแอร์หรือมาติดที่คอพวงมาลัยเลยโดยที่ไม่ติดที่แดชบอร์ดนะ
อ่า อือหือ ค่ะ
ข้างบนก็มันก็จะไปมีปัญหาเรื่องความร้อน
อืม
ติดที่คอพวงมาลัยก็จะมีปัญหาบังแอร์ในบางจุดคือเราปรับขึ้นบนมันไม่บังละแต่ถ้าปรับลงล่างมันก็ยังคง
อือหือ อืม
บังอยู่
บังอยู่
นะครับอันนั้นก็คือข้อเสียของ
อือหือ อืม
ของจอนะครับก็เลยแต่ถ้าใครชอบก็ก็โอเคแต่ว่าส่วนตัวน้องเจชอบไหมจอ
อืม อืม ไม่ไม่ไม่ติดค่ะ
ไม่ชอบเนาะอ่าก็อย่างผมก็ไม่ไม่ติดไม่ชอบเพราะว่าด้วยความที่ น้าออกเทสลา
อือฮึ
อยากได้ความเป็นมินิมอล
อ๋อชอบมินิมอล
พอเวลาที่มันมาติดเต็มไปหมดอ่ะ
อืมมันก็จะเหมือนรถสันดาปอ๋อ
มันก็เออมันก็เหมือนเดิมใช่มันก็เหมือนเดิมก็เลยเลยไม่ชอบอยากให้มันเรียบที่สุดเท่าที่จะ
อืม
เรียบได้นะครับแต่ว่าอันนั้นก็ต้องบอกว่าแล้วแต่ชอบ
อืม อือฮึ
นะครับโอเคจอผ่านไป อีกอันนึงนะครับก็คือ
อืม
commander ต่างๆอ่าติดไหมครับ
อืม ไม่ติดหรอก
ไม่ติดอีกโอ้โหไม่มีรายการไม่มีใครที่ติดเลยในรายการนี้นะครับ commander หรือพวกปุ่มต่างๆที่มันไปยุ่งกับสาย แคน
อืม
อ่าเพื่อที่จะสั่งถ้าใครที่ได้มาอบรมแล้วนะครับถือโอกาสขายคอร์สเลยใครที่ได้มาอบรม
อือฮึ
คอร์สเทสลาเบื้องต้นกับผมแล้วเนี่ยจะเข้าใจว่าสาย
อืม
แคน หรือแคน
อือฮึ
bus เนี่ยมันทำหน้าที่อะไร
อืม
แคน bus คือน้องเจช่วยอธิบาย แคน bus คือ
นะมันก็นานมากแล้ว
อ่าแต่แต่ยังเข้าใจอยู่ถูกไหมยังเข้าใจอยู่
<laughs> ถ้าเข้าใจเดี๋ยวนะก็บอกว่าถ้าเข้าใจต้องอธิบายได้
มันก็ ไม่ไม่คือ แคน bus มันย่อมาจากอ่า Control Area Network นะครับมันเป็นระบบการสั่งงานเนาะระบบการสั่งงานในรถนะครับซึ่งพวกปุ่มเซ็กซี่ทั้งหลายแหล่เนี่ย
อือหือ อือ อือหือ
มันไปต่อเข้ากับ
แคนบัสอืม
แคน bus เสร็จแล้วก็มีตัวกล่องเพื่อให้ส่งสัญญาณมาบลูทูธมาที่ปุ่ม
อือหือ
ต่างๆเราจะเซตคำสั่งเป็นอะไรพอกดปั๊บ
อือหือ อือหือ
ปุ่มก็จะรับอ่าตัวกล่องสัญญาณเนี่ยก็จะรับสัญญาณบลูทูธจากปุ่มเสร็จแล้วก็ส่งสัญญาณไปที่
อือหือ
แคน bus เพื่อ ให้มันสั่งงาน
อืม
นะครับซึ่งปัจจุบันเนี้ย มันพัฒนาขึ้นมามีทั้ง แคน bus อ่ามีทั้งเป็นปุ่ม Commander เสร็จแล้วก็ยัง ดูค่า เหมือนกับพวก โอ บี ดี อ่ะเราก็จะเห็นว่ารถวิ่งด้วยความเร็วเท่าไหร่อุณหภูมิตรงนู้นเท่าไหร่ตรงนี้นะ
อือหือ อืม
อยู่ในชุดเดียวกันด้วยก็คือเอาข้อมูลจาก
อือหือ
แคน bus เนี่ยออกมาด้วยเพราะนั้นประกันหลุดไหมครับ
อืม หลุดค่ะ
หลุดแน่นอนนะครับใน
อืม
ในไทย
อืม
ต้องบอกว่าในไทย
อ้าวที่ต่างประเทศไม่หลุดเหรอคะ
ที่ต่างประเทศจะมีบางชิ้นที่เขาอนุญาต
โอ้บางชิ้น
ให้ มีบางชิ้นคือต้องเป็น Product ที่เขาเรียกอะไรเหมือนกับ ผ่านมาตรฐานของ
ของเทสลา
อะไรอย่างเงี้ยผมไม่มั่นใจนะอย่างเขาเรียกอะไรนะ
อืม
ตัวนึงอะที่มันเป็นจอ command ดูค่าด้วยผมจำชื่อไม่ได้ละ
จอคอมมานด์อืม
นะครับ ที่อเมริกาไม่หลุด
อืม
แต่ที่ไทย หลุด
หลุด
นะครับเพราะว่าเราต้องไปยุ่งกับ
ตัวแคนบัส
แคน bus นะครับคือมีการเขาเรียกอะไร
อืม
รถเนี่ยเวลาสั่งงานมันก็สั่งผ่าน แคน bus เราแค่ไปจ้ำมันออกมาแล้วส่งสัญญาณเข้าไป
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเราไปยุ่งกับระบบคำสั่ง
อืม
หลุดหมดเพราะฉะนั้นอะไรที่ไปยุ่งกับ แคน bus นะครับบอกไว้ตรงนี้เลย
อืม อืม
หลุดหมด
อืม
อันนี้เป็นสิ่งที่คนติดตั้งเนี่ยต้องยอมรับความเสี่ยงเองแต่ถามว่ามันมีปัญหาไหมจริงก็
อืม ไม่มี
ไม่ได้มีปัญหาหรอกแคน
อืม
bus มันมีไฟไหม
แคนบัสมีไฟไหม มีสิ
แคน bus ต้องบอกว่ามีอ่อนๆมากความต่างศักย์มันอยู่แค่ประมาณ
อืม
สองจุดห้า โวลต์นั่นนั่นเอง
อืม
เหมือนเหมือนต้องบอกว่าจริงๆแล้วคล้ายๆกับสาย สายสัญญาณอะสายลำโพงอะ
อืม
จะบอกว่ามีไฟไหมมันต้องบอกว่าเรียกว่าไม่มีก็ได้นะเพราะว่าจริงๆเอา
อืม
แคน bus มาแตะลิ้นมันก็ยังไม่ไม่ไม่ช็อตอ่ะ
อืม
อ่าไม่ช็อตนะครับไม่ได้ทำให้ลิ้นเราชา
อืม อืม
อ่ากินหม่าล่ายังลิ้นยังชามากกว่า
อืม
เพราะฉะนั้นอันนี้ยาวไปเลยนะครับในส่วนของ แคน bus เพราะยังมีอุปกรณ์อีกหลายชิ้นที่ต้องมายุ่งกับ
อืม
แคน bus
อืมนั้นตอนนี้อาจจะมีคนสงสัยแล้วว่า แคน bus เนี่ยมันทำงานกับระบบเทสลายังไงนั้นนะช่วยอธิบายแบบคร่าวๆให้ฟังได้ไหมว่าตัวมันตัว แคน bus เนี่ยมันทำหน้าที่อย่างไงในรถเทสลาก่อนที่เราจะเอาของแต่งไปใส่
โอเคนะครับ แคน bus นะครับก็คือ Tesla เนี่ย เปลี่ยนจากรถหรือเปลี่ยนจากการสั่งงานแบบ point to point
อืม
point to point เนี่ยเราคิดง่ายๆก็คือสวิตช์ไฟ เรากดเปิดสวิตช์ไฟก็
อืม เปิด
เปิดเรากดปิดสวิตช์ไฟก็ปิด
ปิด
เราไปกดตรงอื่นได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้เลยนะครับ
อือฮึ
แต่ CAN bus เนี่ยเป็นการสั่งงานผ่านเขาเรียกอะไรผ่านเลขฐานน่ะ
อือฮึ
ซึ่งมันจะเดินสาย สองเส้นนี้มี CAN high กับ
อืม
CAN low
อือฮึ
นะครับ บนไปรอบรถ
อืม
ส่งสัญญาณจากตรงไหนก็ได้เข้าไป
อืม
ที่ตัวรถซึ่งระบบของ
อืม
CAN bus เนี่ยก็จะมีลำดับความสำคัญอีก
อืม
เลขน้อยสำคัญมาก
อืม
เลขมากสำคัญ
น้อย
น้อย ถ้าคำสั่งที่ใช้เลขมากไปขัดกับตัวเลขน้อย
อือฮึ
มันจะทำมันจะไม่ทำงาน
อืม
อย่างเช่นง่ายๆนะครับเทสลาถูกออกแบบไว้ว่า ถ้าเราจอดรถแล้วเราเปิดประตู
อือฮึ
ไม่อนุญาตให้ขับรถ ถูกไหมฮะ
อืม
เราจะสังเกตนี่คือสิ่งที่ผมเอามาใช้ในชีวิตประจำวันเลย
อืม
ขับรถมาถึงจอดปั๊บเปลี่ยนเป็นเกียร์ P ไหมน้องเจเปลี่ยนไหมก่อนลงรถ
ไม่ แทบจะไม่ได้กด
แล้วทำยังไงเพื่อให้เป็นเกียร์ P
เปิดประตู
ถูกต้องครับ เพราะความสำคัญของมันคือถ้าเปิดประตูอยู่ไม่ใช่มันจะเข้า
จะเข้าพีทันที
P ให้คือไม่อนุญาตให้
อือฮึ เราขับรถอืม
ขับรถอ่าเพราะคำสั่งมันขัดกัน
อืม
นะเราก็สามารถที่จะเดินลงรถได้ ลงรถเสร็จปิดประตูปั้ง ล็อกรถไหม
ไม่ได้หรอก
ไม่อีก เพราะมีคำสั่ง walk away
อ่า
ถูกไหม walk away door lock ก็คือเดินไกลรถก็ล็อกอีกนะครับ
อืม
อันเนี้ยเขาก็ใช้ CAN bus
อืม
เข้ามา ซึ่งแทนที่จะต้องใช้สาย point to point อย่างเช่น ปัดน้ำฝนไปที่ปัดน้ำฝน
อืม
ฉีดน้ำไปที่ฉีดน้ำสังเกตเห็นไหมมันจะมีสายสองเส้น CAN bus คู่เดียว เสร็จแล้วก็ส่งคำสั่งไปอ่าอันนี้ก็คือระบบของมัน
อืม อืม อืม
อันนั้นของแต่งทุกอย่างเนี่ยก็จะไปยุ่งกับ CAN bus
อืม
เหมือนกันนะครับ
นั้นถ้าหนูสรุปง่ายๆ CAN bus เนี่ยก็คือเป็นเหมือนกับว่าเส้นสายไฟที่ลากต่อในเทสลาแล้วก็มีคำสั่งตอบกันไปกันมาประมาณนี้ไหมคะอืม
ใช่ใช่ใช่ครับ ประมาณนั้นเลย
อืม
นะฮะก็คือมันจะเดินไปทั่วรถเพื่อที่จะเป็นการออกคำสั่งเพราะนั้นเนี่ยใครที่ทำเทสลานะครับ
อืม
อันนี้แอบให้นิดหนึ่งสายไฟส่วนใหญ่จะมีสี่เส้นเห็นไหมฮะ
อืมสี่เส้น
สายบวกลบแล้วก็
บวกลบ
CAN high CAN low
CAN high CAN low
เท่านั้นเอง
CAN high CAN low นี่ก็คือ CAN bus
ถูกต้องครับ
อืม
CAN แปลว่ากระป๋อง
สามารถ
high low แปลว่ากระป๋องไฮโลไม่ใช่นะครับ อย่างที่บอก CAN high CAN low ก็คือเป็นตัวที่เขาเรียกว่า Control Area Network CAN high ก็คือมีค่าความต่างศักย์สูงกว่าตัว
อืม
CAN low เท่านั้นเองนะครับโอเค
อืม อืม
เราผ่านละเรื่องของ
อืม ของ
ปุ่มเซ็กซี่หลายคนชอบผมเห็นนะฮะเคยทำรถอยู่มีปุ่มเรียงกันเลยแทบจะเป็นเปียโนเลยที่หน้าแดชบอร์ดนะครับนั่นแบบที่
อืม อืม อ๋อมันก็สะดวกอยู่นะคะถ้าสมมติว่าเราอยากจะแบบตอนนี้เราอยากขับโหมดสปอร์ตเราก็กดปุ๊บเป็นสปอร์ตเลยไม่ต้องมานั่งกดที่หน้าจอ
หลายๆคนก็ชอบ คือจริงๆอ่ะมันสะดวกครับ อย่างที่บอกก็คือเขาทำมาเพื่อความสะดวก
อืม
มันก็มันก็เป็นความเคยชิน
อืม
ในในรูปแบบหนึ่ง
อืม
นะครับ แต่ว่าเขาถามว่าเอ้ยถ้ามันเคยชินอย่างเงี้ยมันสะดวกเนี่ยทำไมเทสลาไม่ทำมา คือต้องบอกก่อนว่าจุดประสงค์ของเขาที่ทำรถออกมา เขาต้องการให้ user เนี่ยคือใช้อย่างเดียวจริง ๆใช้อย่างเดียวจริงใช้แบบขึ้นรถขับลงจอดสังเกตว่าปัจจุบันในอเมริกาแคนาดาขึ้นรถกดปลายทาง
อืม อืม อืมแล้วก็จะ drive ไป
ถูกต้องครับ full self driving ก็จะขับไปเรื่อยๆ
อืม
จนกระทั่งถึงจุดหมายแล้วก็ลงสุดท้ายที่บอกนะ
อืม เราไม่ได้กด
ปุ่มพวกนี้เราก็เอาไว้เป็นเปียโน เป็นเปียโนแต่เมืองไทยเราไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ่าฮะ
ความสะดวกสบายก็ง่ายขึ้นเพราะว่าบางคนนะครับเราต้องบอกก่อนว่าคนขับรถเนี่ยมันก็มีอีกสองประเภทเหมือนกัน
อืม อืม อืม
หนึ่ง ปรับตัวเข้ากับรถ
อ่า
กับสองซื้อรถให้เข้ากับตัว
<laughs>
นึกออกไหม
เออ
อ่ามันก็เป็นปัญหาที่ถกเถียงกันมาไม่จบเหมือนกับที่แบบ
อืม
โมเดลสาม Highland ไม่มีก้านไฟเลี้ยว
อ่า
คนที่ปรับตัวเออชอบเพราะรู้สึกมันโล่งอ่าอย่างนั้นอย่างนั้นก็ชอบแต่คนที่เคยชินกับการที่เฮ้ยไม่ไม่
อืมอืม อืม อืม
work อ่ะ
อืม
ปรากฏว่ากลุ่มหลังเนี่ยเยอะกว่าก็เลยกลายเป็นว่า
อ่า ต้องมีกัน
รุ่นถัดไปมีก้านไฟเลี้ยวขึ้นมาแต่มันก็ไปขัดกับไอ้คนกลุ่มแรกว่าฉันไม่อยากได้ก้านไฟเลี้ยวอ่ะเอาอือกไปแล้วก็เอาออกไปสิ
อืม อ ม อื
ก็มีนะครับหลายคนก็พูดว่านั้น
ม อืม
ทุกอย่างมันมีทั้งชอบและไม่ชอบนะเพราะนั้นไอ้ตัว ปุ่ม commander ต่างๆก็
อืม
ก็เหมือนกัน
อืม
นะครับโอเค อันถัดไป
อันถัดไป
จอปรับองศาที่เราจะเห็นกันเรื่อยๆนะครับไอ้จอปรับองศา
อืม อืม
อันนี้ก็จะลดความเมื่อยล้าเวลาที่เราขับขี่อันนี้คือประโยชน์ของเขาว่าเขาจะปรับจอเนี่ยหันเข้ามาหา
อืม
คนขับเราก็สามารถจะเหลือบตาใช่ไหม
คนขับอืม ไม่ได้
ไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้นะครับ
เพราะว่าหนูไม่ต้องไม่ต้องหมุน
ไม่ อันนี้แสดงว่าเป็นเป็นบุคคลประเภทแรกก็คือออกมาไงก็ใช้อย่างนั้นแหละใช้เดิมๆแบบนั้น
ไม่ค่ะหนูปรับตัวเองให้เข้ากับรถ
อ๋อ โดยการที่เอายาทาแก้ปวดเมื่อยนะจริงๆอ่ะต้องบอกว่าถ้าปรับได้ก็ก็ดีแต่ว่าส่วนใหญ่จะได้ใช้ประโยชน์จริงคือคนที่ขับรถทางไกล
อืม
ขับรถเป็นระยะเวลานานๆเนี่ย
อืม
หันไปมอง
อืม
ซึ่ง คือถ้ามันมี Full Self อ่ะมันก็จบเนี่ยมันก็ไม่ต้องมองไงกดเสร็จก็นั่งได้เลยแต่ด้วยความที่หน้าจอมันตรงอ่ะ
อ่า อืม
แล้วเราต้องดูแผนที่อ่ะ
อืม
แล้วถ้าขับทางไกลขับทั้งวันอ่ะ
อืม
จะรู้สึกว่าจะปวดตรงคอ
อืมอืม
นะครับก็ ก็เลยจะไม่ชินก็จะ
อืม
ปรับ องศาเข้ามา
อืม
ประกันหลุดไหม
หลุด
หลุดสิครับหลุดทั้งนั้นนะครับไม่มีอะไรไม่หลุดอย่างน้อยก็หลุดในบริเวณที่
ถอดออกมา
ถอดออกมาที่รื้อนะครับส่วนไอ้ระบบเนี่ยคงไม่ได้มีปัญหาอะไรเพราะมันก็เป็นแค่การถอดเสียบปลั๊กแต่อย่างที่ผมบอกนะครับมันหลุดในส่วนที่รื้อนั่นหมายความว่า นั่นหมายความว่า ถอดออกแล้วเสียบเข้าไม่ดี
อืม
อ่าอันเนี้ยเจอในฐานะที่เป็นช่างซ่อมเทสลาบางคนถอด
อืม
คือถอดถอดได้แต่ตอนเสียบอะมันไม่เข้าก็
อืม
ทำไงครับใช้ใจถึงถึงกระแรงกดเลย
เขี้ยวแตก
เคี่ยวมันก็งอพับบิดแตก
อืม อืม
หลุดไหม
หลุด
หลุดนะครับระบบเสียหายไหมเสียหายแน่นอนนะครับอันนี้ก็
เสียหาย อืม
ก็ฝากเอาไว้ว่า
อืม
มันไม่มีนะที่ไม่หลุดแต่มันหลุดในส่วนในส่วนไหน
อืม อืม
นะครับอันนี้ก็คือจอหมุน
อืม
มีอะไรอีกครับภายใน
ภายใน
ไฟนะครับไฟที่อยู่ภายในรถไฟ สร้างบรรยากาศอ่าอ่าใช่ภาษาอังกฤษก็จะเรียก
ambient light
ambient light
อืม
เนาะส่วน อะไรอะ
ภาษาไทยเหรอ
ภาษาไทยก็จะไฟสร้างบรรยากาศภายในรถ
ไปสร้างบรรยากาศ
อะไรอย่างนี้อ่าอ่าใช่ใช่แต่ก็ก็มีนะอย่างส่วนตัวก็มีเพื่อน
อืม
นะผมก็ไม่ติดนะก็เพราะว่าเพื่อนก็บอกว่า ไฟศาลพระภูมิ พูดซะเรา
เออ
ติดไม่ลงเลยอ่ะอันนี้อันนี้แต่ว่าก็แล้วแต่ชอบแล้วแต่ชอบจริงมันก็
เออ อืม
จะบอกว่าสวยมันก็สวยแต่บางอารมณ์มันก็มันก็แสบตาเกินไป
อืม อืม อืมเพราะว่ามันสะท้อนกับกระจกไหมคะ
ใช่ครับ มันก็สะท้อนกับกระจกนะ ก็ทุกวันเนี้ยเทสลาก็มี Ambient Light มาให้อยู่แล้วใน
อืม ไฮแลนด์
ใน Highland แล้วก็ใน
อืม
Juniper
ค่ะ
แต่ก็
อืม
ก็ ไม่ไม่ใช้
อืม
แต่ก็ไม่ใช้ทุกวันนี้ก็ปิดปิดตั้งแต่ออกจากศูนย์วันแรกก็ปิดนะรู้สึกว่ามันมันแสบตา
เออ อ๋อมันสตาร์
นะครับแต่ว่าเขาก็เริ่มมีมาให้ใช้แหละ ใครที่ใช้โหมดอะไรนะที่อัปเดตใหม่
อืม อืม ตรอน
อ่านั่นแหละโหมด
อืม
ขับรถยนต์ไม่ชอบ
ชอบขับมอไซค์อ๋อ
ชอบเป็นมอเตอร์ไซค์อ่านะครับก็ก็มีนะครับก็
อืม
ก็เล่ากันขำๆแหละก็มีบางบางคนที่ขับแล้วคงดูจออย่างเดียวมันก็เลี้ยวไม่พ้นเพราะในรูปมันพ้นมันเป็นมอเตอร์ไซค์
อืม อ่า
นะอะไรประมาณอย่างนี้นะครับ
อ่าฮะ
สำหรับโหมดนี้
อืม
เนาะก็ ambient หลุดไหม
เอมเบียนหลุดไหมหลุด
หลุดอยู่แล้วนะครับเพราะ ambient ถ้าเป็น
ต่อกระแสไฟ
Legacy รุ่นเก่าก็จะต้องใช้ไฟ สิบสอง โวลต์แล้วก็มีชุดควบคุม
อืม อือหือ
เนาะเป็นรุ่นใหม่ไม่มีแล้วก็จะก็จะไปลักไฟใช้เป็นหางปลาจิ้มเข้าไปนะครับก็
อืม
มันก็หลุดอยู่แล้วแหละครับของในส่วนนี้ยังไม่นับส่วนที่รื้อยังไม่นับส่วนที่รื้อนะครับ
อืม อืม
ทุกอย่างที่มีการรื้อตรงนั้นยังไงก็หลุดอยู่แล้ว
อืม
อ่าภายใน ยังมีอะไรอีกครับ ช่วยกันนึกหมดหรือยัง
ภายใน ภายใน
หุ้มเบาะนะครับใครไม่เคยเจอน้องเจไม่ได้ใช้นะหุ้มเบาะ
หุ้มเบาะคืออะไรคะนะ
หุ้มเบาะก็คือ สมัยก่อนเนี้ยเทสลาเปิดครั้งแรกอะใครที่ทันครับมันจะเป็นเบาะดำ
อ่ะฮะ อ่ะฮะ
เสร็จแล้วเนี่ยเราอยากได้เบาะขาว
อืม
เราก็จะเอาที่หุ้มเบาะสีขาวเนี่ย
มาหุ้มมันเหรอคะ
ใช่
อืม
อ่ามามาหุ้มไว้เพื่อให้มันกลายเป็น
อืม สีขาว
สีขาวใช่
อ๋อ
ก็ก็มีนะครับมันก็ดีแหละมันก็ไม่เลอะมันก็กันเลอะเนาะแต่ว่า
อืม
ก็ เอ่อ ต้องบอกไงอ่ะ มันไม่พอดีอ่ะมันทำให้พวกแก๊ปพลาสติกมันมันไม่สวยอ่าใช่
เอามันไม่ ไม่ฟิตอินอือฮึ แล้วอย่างนี้พวกแอร์แบ็กที่มันอยู่ในเบาะ
เขาบอกว่าเขาบอกว่า เขาเป็นใครเนาะ
เขาเล่าว่า
เขามาจากไหนไม่รู้นะครับเขาว่าเขา
เออ มันจะฉีกออกมาได้เหรอคะ
อ่าเขาว่าเขาทำไว้แล้ว
อ๋อ
แต่ก็
ยังไม่มีใครเคยทดสอบ
ยังไม่มีใครทดสอบน้องเจจะลองทดสอบไหม
อืม หนูชอบเบาะเดิมๆค่ะ
เออมัน มันยังไม่ได้มีใครทดสอบเนาะก็ก็แค่บอกไว้ว่าโอเคละมันมีตรงนี้
อืม อืม อืม
แล้วก็อาจจะมีเบาะพวกเบาะ performance
อืม
ที่เปลี่ยนให้มันเป็นทรง performance มากขึ้นอ่า
หุ้มตัวอืม
เป็นหุ้มมากขึ้นติดไหม
ไม่ค่ะ
ไม่ติดนะครับซึ่งโอเคแหละครับผมได้ลองนั่งแล้วมันก็มันก็สวยอะผมว่ามันสวยแล้วก็กระชับดีนะแต่ว่าส่วนตัวก็ไม่ติด
อืม อืม อืม
ไม่ชอบเพราะว่า ตัวใหญ่
อืม
มันมันอุ้มยังไงมามาดันต้นขาไว้อะ
อืม
คือ
ไม่ได้ออกแบบมาเพื่อน้านี่
ใช่ใช่ใช่เราคือต้องบอกว่ามันไม่ได้เหมาะกับทุกคนอาจจะเหมาะกับบางคนแหละแต่ว่ามันแค่ไม่เหมาะกับผมเท่านั้นเองนะผมชอบแบบ
อืม อืม
เป็นโซฟา
อ๋อ
นิ่มๆนะมากกว่า
อืม
ประมาณนั้น
อ่าหนูนึกได้ของแต่งภายในน่าจะมีพวกแบบอ c เซสซอรี่ที่แบบใส่ในเอ่อในช่อง
accessory พวกนั้นเนี่ยผมมองว่า แล้วแต่ชอบเลยเพราะมันมันก็เหมือนกับ ที่ที่วางกระดาษทิชชู่นึกออกไหมแทนที่จะวางไว้ก็เป็นล็อกที่วางแก้ว
อืม อืม
เย็นอะไรลักษณะอย่างเงี้ยเป็นซึ่งมันเป็นของกระจุกกระจิกพวกนี้ประกันไม่ได้มีไม่ได้มีผลอยู่แล้ว
อืม อืมอืม
มันก็ มันอยู่ที่เราครับใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้ เพราะว่า
อืม
มันก็แค่เป็น กิเลสอ่ะอ่ามันแค่เป็นกิเลสเท่านั้นเองก็คือชอบก็ใส่
อืม อืมอืม
ไม่ชอบก็ ก็ไม่ต้องใส่
อืม
แค่นั้นเองนะครับซึ่ง
อืม
ซึ่ง ผมก็ใส่บ้างไม่ใส่บ้าง
อืม
แล้วแต่นะครับ
หนูเห็น
อยู่คร่าวๆนะครับ
อืม
ประมาณนี้
อืม
ประมาณนี้คร่าวๆนะครับ ก็ มีพวก ยู เอส บี อะไรพวกนี้อะไรที่เป็นอุปกรณ์ไฟ อันนี้ก็ฝากเตือนไว้ เพราะว่า
อืม
ตอนหลังเนี่ย Tesla up firmware นะครับ แล้วก็มีฟังก์ชัน keep accessory on
อืม
ก็คือรถเนี่ยจะจ่ายไฟมาที่ accessory
ตลอดเวลา
นั่นแปลถูกต้องครับในขณะที่เราลงรถหรือดับรถก็แล้วแต่ถ้าเรายังเสียบสายอยู่เนี่ย
ก็ยังจ่ายอยู่ ก็ยังจ่าย
มันก็ยังจ่ายอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลาย ๆ คนที่
เสียบคาไว้อื
ใช่ power bank เอ่ยอะไรเอ่ยอันนี้ก็ก็ระวัง
ม อืม อืม
ฟืนไฟนิดนึง
อืม
อ่าอันนี้ก็พูดถึงภายใน
อืม
คราวนี้เราก็ จะมาพูดถึงภายนอก
อืม หนูว่าตัดก่อน
ใช่แค่นี้อะ อย่างที่สองนะครับ ในการที่คุยกันเรื่องของแต่งเราต้องคุยด้วยกันว่า ประกันหลุดไหม
อ๋อน่าสนใจมากเลยว่าเราติดของแต่งไปแล้วเนี่ยประกันหลุดไหม
นะครับ จริงๆอ่ะต้องบอกก่อนเลยนะครับ ของแต่งทุกชิ้นที่ใส่ในรถทุกคันทุกยี่ห้อ ประกันหลุด
อือฮึ
ทุกคันทุกยี่ห้อนะครับ แต่ว่าต้องจำแนกก่อนว่ามันไปหลุดในส่วนไหน
ค่ะ
อ่ามันไปหลุดในส่วน อย่างเช่นว่าเราแต่งล้อ
อืม
ไปหลุดประกันหลังคา
อ่า
อันนี้ก็คงไม่ใช่อ่าแต่งล้อก็ประกันหลุดตรงส่วนของล้อนะครับอ่าคราวนี้เรารู้อยู่แล้วว่ามันหลุดครับพรมหลุดไหม
อ่าฮะ อือฮึ อืม
ผมไม่หลุดเพราะผมไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับรถนะครับเราวางของไว้
ไม่หลุด อือฮึ
ไว้บนรถนะครับ เพียวๆเลยก็ไม่หลุดนะครับ ภายในชิ้น